สวัสดีครับเพื่อนๆ Winya พาเที่ยว จะมาแจ้งข่าว ด่วนข่าวด่วนข่าวสำคัญนะครับ พี่น้องหรือ FC ที่ใช้ถนนมิตรภาพนะครับ หมายเลข 2ระหว่างบ้านไผ่ไป ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ หรือท่านที่มาจากขอนแก่นจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านไผ่ให้ระมัดระวังนะครับ ช่วง สะพานต่างระดับนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ มีน้ำท่วมถนนอย่างสูงนะครับ มีความเสียหาย หลายคันรถนะครับ เดี๋ยว Winya จะพาพี่ น้องหรือ FC ไปติดตามเหตุการณ์หรือ เหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ Winya เริ่มคลิปจาก อะไรตรงเนี้ยเขาเรียกร้านไก่ย่างกันแล้วกันเนาะไก่ย่าง อะไรเป็ดย่างอะไรเนี่ยนะครับนะอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าบรรยากาศยังไง เห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านขับรถมาจาก อำเภอบ้านไผ่ใช่ไหมฮะ จะมุ่งหน้า ไปขอนแก่นให้ระวังตรงนี้นะครับ เลยปั๊มพีพีมานิดนึง เห็นไหมกลวยที่ตั้งอยู่นะครับ ช่วงกลางวันคงไม่เท่าไหร่ถ้ากลางคืนเนี่ยอันตรายมาก เพราะรถมาสองเลน มาบีบเป็นเลนเดียว เพราะเลนฝั่งโน้น เพราะว่าถนนท่วม น้ำท่วมถนน ก็เลยให้รถมาใช้เป็นถนนสวนเลนนะครับ ฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ Winya จะพาไปดูว่าท่วมตรงไหนอย่างไร จุดไหนนะครับไปดูครับ เห็นไหมครับ ทำไมเลนโน้นไม่ได้ใช้ เพราะว่าหนึ่งน้ำมันท่วมถนนสูงมากนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนี่น้ำท่วมยังไงไปดูกัน เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฝนปีนี้แรงมากนี่ น้ำอยู่ด้านซ้ายมือ Winya นี่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยว Winya เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับน้ำอยู่จุดนี้ก็เยอะนะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่ามีน้ำเยอะนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำระบายท่อแทบไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยอยู่ด้านซ้าย Winya เห็นไหมครับ จุดนี้ อันตรายนะครับ แล้วก็ถนนวิ่งสวนเลนด้วย ถ้าท่านมากลางคืนเสี่ยงมากนะครับ นี่เลย นะครับ ก็ฝากถึง FC ทุกท่าน ฝากถึงพี่น้องทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนน ถนนมิตรภาพนะครับ หมายเลข2นะครับ ช่วงบ้านไผ่ไปขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ไปดูครับว่าจุดไหนบ้างที่มันเสี่ยงที่สุดอันตรายที่สุดนะครับ เพื่อนๆให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง ท่านเกิดใช้ความเร็วอยู่ที่เป็นร้อยก็ขอให้ลดมาสักครึ่งหนึ่งได้ไหมครับนะครับ ขอฝากถึง FC ทุกท่านเลยนี่ เห็นไหมครับ ถนนเลนไปเมืองขอนแก่น รู้สึกว่าให้ใช้ถนนสวนเลนนะครับ ระมัดระวังจุดนี้อย่างแรง ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ตรงอะไรเนี่ย โรงแรมรุ่งเรืองนะครับ ตรงหน้าโรงแรมรุ่งเรืองนะครับ จุดนี้เลย เห็นน้ำไหมครับ อยู่ฝั่งโน้น อยู่ด้านขวามือ Winya เห็นไหมครับ น้ำท่วมหมดเลยด้านโน้น รถทัวร์ก็รู้สึกว่าจะจมแล้วครับ เพื่อนๆ เห็นไหมรถทัวร์มาเมื่อคืนนี้จมหมดเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆเนี่ย เห็นน้ำไหมครับ ถนนฝั่งโน้น ไม่สามารถที่สัญจรได้เลยนะครับ รถยนต์ใหญ่หรือเล็ก ไม่สามารถสัญจรได้เลยนะครับ แต่ Winya ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าน้ำระดับน้ำสูงแค่ไหนนะครับ ให้ Winya ยังไม่ทราบนะครับ แต่ขอแจ้งข่าว FC ทราบเลยนะครับ เนี่ยเลย เห็นไหม ท่วมหมดจริง ๆ นะครับ เพื่อนๆท่วมหมดจริง ๆ น้ำเนี่ยท่วมจากจุดนี้เลยเห็นไหม ยาวหมดเลยนะครับ ถ้า FC เดินทางมาจากขอนแก่น โปรดสังเกตไทยไปอีสานนั่นแหละนะครับ ไทยไปอีสานนั่นแหละ ตรงหน้าตรงนั้นเลย น้ำท่วมสูงมากนะครับ ขอให้ FC จงระมัดระวังมาก ๆนะครับ นี่เลย ถ้าเกิดว่า ท่านเดินทางมาจากขอนแก่น ตรงถนนต่างระดับที่จะ เลี่ยงเข้าตัวอำเภอบ้านไผ่ จุดนั้นเลยนะครับ ตรงนั้นเลยให้ระมัดระวังนะครับ นี่เลย นะครับเพื่อนๆโปรดสังเกตนะครับ นี่เลย น้ำเยอะมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรฝนตกมากหรือว่าน้ำมันหลายๆที่ไหลรวมกันนะครับ ฝากถึง FC ที่ใช้รถใช้ถนนมิตรภาพนะครับ หมายเลข2นั่นเองนะครับ นี่ตรงถนนตรงนี้นะครับเพื่อนๆโปรดระมัดระวังนะครับ จุดนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ต้องมาใช้ถนน เลน สวนเลนนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเดินทางมาจากเมืองขอนแก่น นะครับ ให้ระวังตรงนี้เลยจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้เลย จุดที่สะพานต่างระดับนี่เองนะครับ เดี๋ยว Winya จะกลับรถมาอีกรอบหนึ่งว่าจุดไหนบ้างที่เสี่ยงและอันตรายนะครับ จะพา FC ไปดูว่าจุดไหนควรระมัดระวังนะครับ พี่น้อง ครับเพื่อนๆตอนนี้ผม กลับรถไป หันหลังให้เมืองขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านไผ่ ถ้าพูดถึง FC ที่ใช้ถนนมิตรภาพระหว่างช่วงออกจากขอนแก่นมามุ่งหน้าไปอำเภอบ้านไผ่ แจ้งข่าวให้ FC ทราบ นะครับ ว่าให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะเจอน้ำท่วม จริงๆครับ ตรงถนน จะเข้าบ้านไผ่นะครับ พอท่านขับรถมาถึงตรงนำแสงจักรกลนั่นเองนะครับ NSC นั่นแหละครับ ตรงนั้นให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ข้างหน้ามีน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมอย่างสูงนะครับ ให้ระมัดระวังใช้ความเร็วสมมุติว่ากลางวันเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ กลางคืนเนี่ยท่านมองไม่เห็นนะฮะการมอง ถนนเนี่ยมันอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับก็ให้ระมัดระวัง จุด ที่ต้องเบารถที่สุดก็คือ ป้ายที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงสะพานต่างระดับ ที่จะเลี่ยงเมืองเข้าเมืองบ้านไผ่นั่นเองนะครับ นะข้างหน้าเรานี่นะครับพี่น้องให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเนี่ย นี่เลย Winya จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะเข้าบ้านไผ่ให้เลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับ ตีไฟซ้ายมือไปเลยนะครับ ไปอำเภอบ้านไผ่อำเภอพลนครราชสีมาเส้นนะที่เราตรงไปนั่นแหละครับถนนหมายเลข2หมายเลข2นะครับคือถนนมิตรภาพเห็นไหมฮะ รถข้างหน้าเราเริ่มเบรกเห็นไหมฮะเริ่มเบรกนะครับ เริ่มเบรกแดงๆนั่นแหละครับ จุดที่จะอันตรายที่สุดก็คือ ตรงนี้แหละครับเริ่ม ตรงสะพานต่างระดับนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับความเร็วรถอย่างเต็มที่ นะครับตรงใต้สะพานเลยพอดี นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้นำกลวยนะครับกลวยมากั้นเพื่อ บ่งบอกว่ามันมีเหตุอันตรายนะครับอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ วันนี้ วันที่ วันอย่างวันนี้วันพุธที่17นะครับ Winya ถ่ายคลิปอยู่เห็นไหมครับน้ำท่วมเห็นไหมครับน้ำท่วมทาง นะข้างหน้านะครับนั่นแหละครับเราต้องกลับมาใช้ถนน เลนสวนเลนนะครับ นี่ นะครับฝากถึง FC มากๆนะครับเพราะอันตรายที่สุดเลยนะครับ เห็นแล้วก็น่ากลัวนะครับเกิดกลางคืนเรามาเร็วๆเนี่ย ความเร็วนะอาจจะเอาไม่ทันเพราะว่าการมองกลางคืนเนี่ย วิสัยทัศน์ในการมองกลางคืนน่ะ มันน้อยนะครับ FC สังเกตนะครับโดนสายมือ Winya ริมถนนฝั่งโน้นเห็นไหม น้ำขาวหมดเลยนะครับครึ่ง เกือบครึ่งถนนก็ว่าได้นะครับ เนี่ยอันตรายนะครับฝากถึง FC มากๆเลยนี่ครับเห็นไหม เจ้าหน้าที่เอากลวยมากั้นไปเป็น2จังหวะเลยก็ว่าได้เพราะว่าป้องกันไม่ให้ ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนั้น ปลอดภัยที่สุดนะครับ นี่เลยนะครับฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถใช้ถนน มิตรภาพนะครับหมายเลข2นั่นเอง นะครับระหว่างจังหวัดขอนแก่น ไปอำเภอบ้านไผ่นั่นเองนะครับนี่เลยจากจุดนี้เลยนะครับน้ำท่วม รอยขาวๆนะคือรอยขี้โคลนนะครับที่มันท่วมนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับมีเจ้าหน้าที่เอารถมาจอด ดูโชว์ดูอยู่ระดับน้ำสูงแค่ไหนมากำลังวัดดูนะครับกำลังมาดูตรวจสอบดูนะครับ
หันออกไปสัก
นี่นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหม
รถติด
นี่ฮะ มีรถเจ้าหน้าที่มาตรวจดูระดับความสูงของน้ำนะครับ คือรถคันที่เห็นไหมที่ FC เห็นอยู่ ครึ่งล้อเกือบถึงเครื่องนะครับ ขนาดเป็น 4 wheel นะครับ เป็น 4 wheel นะ ยังสูงขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดรถเล็กๆเตี้ยๆไม่ได้แน่ๆนอนนะครับ เห็นไหม นี่เลยน้ำยังไหลแรงอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆ โปรดสังเกตนะครับ อันตรายมากนะครับ เพื่อนๆ ฝากถึง FC ทุกท่านจริง ๆ นะครับ ที่คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ โปรดระมัดระวังนะครับ นี่เลย รถคันนี้นะครับ รู้สึกว่าจมน้ำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย ตรงโรงแรม นี่แหละรุ่งเรืองนี่นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ฝากถึง FC ทุกท่าน Winya พาเที่ยวไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้ FC รู้ หรือเห็นสถานการณ์หรือเห็นภาพจริง ๆนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนน้ำท่วมตรงไหน อันตรายมันจะเกิดขึ้นอยู่ตรงไหน ถ้า FC เห็นว่าภาพคลิปนี้มันมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เตือนนะครับ เตือนเพื่อนๆด้วย ให้เพื่อนเห็นกับเราด้วยว่า อันตรายแค่ไหนอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ารถเราวิ่งไปโดยที่ไม่รู้เรื่อง อาจจะจมน้ำเสียหาย เสียทั้งทรัพย์สินนะครับ เสียทั้งเวลาเนาะก็ฝากถึง FC ทุกคนเนี่ยดูด้านซ้ายมือเห็นไหมด้านขวามือ Winya เห็นไหมน้ำมันไหลเนี่ยตลอดทั้งวันเห็นไหมเนี่ย ขาวขาวเลยนะครับ เห็นไหมนี่เลยเห็นไหมฟาร์มหมูหรือฟาร์มไก่ตรงนั้น จมน้ำไปเรียบร้อยนะครับนะเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมเห็นนะฮะนั่นแหละเห็นไหมนะครับ ถนนมิตรภาพช่วงขอนแก่นไปมาบ้านไผ่นะครับ เพื่อนๆ ฝากถึง FC ทุกท่านให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ว่า Winya จะพาไปเที่ยวไหนนะครับ คลิปนี้ Winya ไม่มีอะไรมาก ก็ขอแจ้งข่าวให้ FC ทราบนะครับ เป็นข่าวด่วนก็ว่าได้เป็นข่าวด่วนๆเลยนะเนี่ยนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับ 17 สิงหาคมนะครับ เพื่อนๆ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ